อันนี้เป็นคลิปสรุปตัว ห้าจุดเจ็ด ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะฮะใน patch นี้ อันนี้เป็นการสรุปแบบคร่าวๆ เห็นภาพรวมของ Update ห้าจุดเจ็ด นะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้าง มีตรงไหนอะไรบ้างนะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับเราขอเริ่มที่ Event Login ก่อนนะครับ Event Login นะครับกิจกรรมแจกของตั้งแต่ที่ login นะครับก็คือมีแจก สอง ชุดนะครับชุดแรกคืออันนี้นะครับก็คือแจกซิกมาต้าตั้งแต่วันแรกที่เริ่มอัปเดตซิกมาต้าที่แจกจะเป็นซิกมาต้าของอีเดนนะครับแรกเลือกได้ หนึ่ง ชิ้นบนกลางหรือล่างได้ชิ้นเดียวนะครับอีก สอง ชิ้นคุณไปสร้างเอาได้ จี สี่ นะครับมันมีให้สร้างนะครับกิจกรรมหนึ่งที่แจกก็คือกิจกรรม login และได้บัตรนะครับได้บัตรสุ่ม ห้า ใบนะครับแล้วก็เศษของอีเดนอีก ห้า ชิ้นนะครับตัวนี้จะเป็นกิจกรรมแจกนะครับตั้งแต่อัปเดตนะครับเรามาดูอัปเดตอื่นๆนะครับในเซิร์ฟเวอร์เอาตั้งแต่ซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับเริ่มที่ บี พี นะครับ บี พี นะครับใน patch หน้า Update ห้าจุดเจ็ด นะครับ บี พี ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือยังเป็นของของเอลลี่เหมือนเดิมยังได้เศษเอลลี่นะครับสำหรับใครที่จะฟาร์มให้ครบก็ patch หน้า patch สุดท้ายแล้วนะของ บี พี เม็ดสีชมพูอันนี้คือ patch สุดท้ายนะครับของ บี พี สีชมพู ก็คือ บี พี อ่ะคุณจะสามารถหาเนี้ยได้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็คือ บี พี patch หน้าหมดแล้วสิบหกเหรียญสิบหกเม็ดมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็จะมีแลกเพิ่มในเนี้ยมันจะมีพอหมด patch ปุ๊บมันจะมีมาให้แลกเพิ่มก็คือเอาเหรียญใหม่มาแลกเหรียญเก่าได้แปดเม็ดนะครับใครที่อยากเก็บให้ครบนะครับเพราะงั้นของอัปเดตในนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับของที่มาใหม่ก็จะมีเซตของ เอ่อโกเอมอนที่จะเข้ามาเพิ่มแล้วก็ถุงมือฟูกะนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เอาไว้เก็บสะสมนะครับส่วนอื่นๆก็คือเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม เพราะงั้นตัวนี้ก็ใครที่สนใจชิ้นไหนก็เตรียมตัวเตรียมแลกได้แล้วนะครับ ร้านค้าแลกอื่นๆนะครับที่ใช้ ชิ้นส่วนของ บี พี ชิ้นอื่นนะครับก็ยังมีเหมือนเดิมปกตินะครับอัปเดตอื่นๆมาลุยกันต่อนะครับ ตัวกิจกรรม นะครับกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาใน patch หน้า ห้าจุดเจ็ด จะมีแบ่งด้วยกัน สอง หรือ สาม กิจกรรมใหญ่ๆนะครับกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรม เอ่อ อี อาร์ นะครับ เอลิเลียมนะครับส่วนที่สี่ป่ะ ถ้าถ้านับถ้านับเป็นส่วนนะมันอัปเดตสี่ป่ะของเอลิเลียมอ่ะก็คือเราดูต่อจาก เอ่อใครเล่นจบอโพเนียแล้วใน ห้าจุดหก คุณก็จะต่อนะครับก็เป็นเนื้อเรื่องต่อเป็นเนื้อเรื่องส่วนใหม่แผนที่ใหม่นะครับเพราะงั้นใครที่จะเตรียมอัปเดตตรงนี้เตรียมพื้นที่ความจำเพิ่มไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น map ใหม่เลยนะครับมันจะกินพื้นที่เยอะในกิจกรรมตรงนี้ก็มีให้แจกของเหมือนเดิมนะครับมีแจกของมีกิจกรรมฟาร์มของนะครับตรงนี้ไม่ได้เป็นตัวละครนะครับมันเป็นซิกมาต้ากิจกรรมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บซิกมาต้าที่เป็นของรายกิจกรรมนะสามารถแลกได้หนึ่งชิ้นเงื่อนไขการแลกก็คือเราเล่นในกิจกรรมทำ quest นะครับในกิจกรรมแล้วก็เอาเหรียญมาแลกนะครับหรือว่าเราจะเอาแลกเพชรแลกอะไรก็ตามนี้นะครับรายละเอียดเนาะอ่ะอันนี้อัปเดตตัวละครนะครับของ patch หน้า ห้าจุดเจ็ด ก็คือเข้ามาพร้อมกันสองตัวสายสายฟ้าทั้งคู่นะฮะอโพเนียกับตัวอีเดนเข้ามาทั้งคู่นะครับเป็นสายสายฟ้า อีเวนต์ใหญ่ที่สุดที่จะเข้ามาใน patch หน้าคืออีเวนต์ใช้เพชรนะครับ อีเวนต์ใน patch หน้าจะเป็นอีเวนต์การใช้เพชรเพื่อแลกของนะครับ ของที่จะแลกได้ใน patch หน้า มีของดีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ของเด่นๆเลยที่จะเป็นตัวชูโรงของกิจกรรมนี้คือชุดของน้องแมวนะครับ คือชุดชุดนี้นะครับ เงื่อนไขการได้รับคือคุณจะต้อง ใช้เพชรครบตามกำหนดนะครับ แล้วเก็บเหรียญจากกิจกรรมถึงที่เขากำหนดคุณสามารถเอามาแลกชุดนี้ได้หนึ่งชุดนะครับ หรือถ้าใครเป็นสาย มันนี่นะฮะสายเติมนะฮะสายเสียนะฮะทั้งหลายแหล่เขามีขายนะครับไอเหรียญเนี้ยมีขายนะครับแต่ว่าคุณสามารถไปซื้อที่ร้านค้าได้นะครับแต่ราคาก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างโอเคแล้วก็มี ชุดเก่ากลับมาบนขายนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ก็มีชุดจุกเหลียงชุด ยาเอดนินเนาะชุด บันนี่นะครับเอาวนเอากลับมาวนขายแล้วก็ของอื่นๆนะครับเศษเอลก็มีแลกนะครับแลกได้ห้าสิบชิ้นนะครับเศษเอลมีสี่ตัวนะครับ ตามนี้เนาะแล้วก็ของที่หลายคนน่าจะเล็งมากๆก็คือบัตรอันนี้นะครับบัตรอันนี้คือบัตรแลกอาวุธหรือซิกมาต้าตามกิจกรรมได้หนึ่งชิ้นนะครับ วิธีการใช้ก็คือในกิจกรรมมันจะมีรายชื่อซิกมาต้ากับอาวุธที่มันสามารถแลกได้อยู่ในนี้นะครับคุณสามารถถ้าสมมติว่าคุณแลกบัตรนี้มาคุณสามารถเอาบัตรนั้นมาแลกซิกมาต้าหรืออาวุธใดๆก็ได้ในนี้หนึ่งอันนะครับ อาวุธนับหนึ่งชิ้นนะครับซิกมาต้านับ หนึ่งชิ้นเหมือนกันก็คือสมมติว่าคุณอยากได้เซตนี้ชิ้นบนคุณแลกก็คือใช้บัตรหนึ่งใบนะครับคุณไม่สามารถแลกแล้วได้หมดเซตไม่ได้นะครับคุณแลกได้แค่ใบเดียว ได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับเพราะงั้นเวลาจะแลกซิกมาต้าแนะนำให้ลองดูดีๆนะครับว่าจะเอาชิ้นไหนเซตที่มีก็มีเซตของฟีดนะครับฟีดนะครับมีให้แลกเนาะเซตเล่ดำมีนะครับเซตบันนี่เซตแบมนะครับมีให้แลกอาวุธนะครับก็มีหลากหลายตัวนี้ครับแอดว่า ตู้นี้แอดอาจจะมาเล็งๆเอาซิกมาต้าของแบมมั้งน่าจะประมาณนั้นนะครับกิจกรรมนะครับตัวค้าขายเรื่องซื้อเพชรนะฮะว่าอยากคุณอยากจะได้เหรียญเพิ่มนะฮะคุณสามารถใช้พลังอำนาจแห่งเงินตรานะฮะเข้าไปช่วยเหลือได้นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ จะวางแผนว่าเอ้ย patch หน้าต้องเติมแน่ๆนะฮะคุณก็อย่าลืมนะฮะ Two Cheap Top Up นะฮะเขายังรับเติมเกมอยู่คุณสามารถ เติมดักไว้ก่อนได้นะฮะเพราะแอดมั่นใจว่าตอนอัปเดตนะฮะมันจะมีปัญหาว่าคนจะไปเติมเยอะนะฮะแต่ราคาขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วก็ ลิงก์สำหรับร้านค้านะครับสำหรับเข้าไปติดต่อร้านค้าก็มีทั้ง Facebook Fanpage และ แอดอยู่ในใต้ description ของ LIVE Stream นะครับสำหรับใครสนใจก็ทักเข้าไปได้นะครับ อ่ะเรามาดูที่ของสร้างนะครับของสร้างที่จะมา ประจำ patch หน้านะครับประจำ patch หน้าจะเป็นซิกมาต้า จี สี่ นะครับของ Eden นะครับก็คือเป็นซิกมาต้าเซตนี้นะครับเป็นเซตสายฟ้าประจำตัวของ Eden นะครับเราสามารถใช้ซิกมาต้าชิ้นส่วนของโกเอมอนในการแลกได้นะครับโกเอมอนถ้าใครเติม บี พี อยู่แล้วคุณสามารถไปแลกจาก บี พี แล้วมาสร้างเอาก็ได้นะครับแต่ว่าด่าน จี สี่ อันเนี้ยมันจะเพิ่งเปิดใน patch หน้าเพราะงั้นคุณอาจจะต้องมาฟาร์มตรงนี้นิดนึงตารางการกาชา นะครับหลังจากอัปเดตนะครับ หลังจากอัปเดตตัวละครอีเดนจะเข้ามาทันทีนะครับ ในหอพักไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็มีเพิ่มเติมไปตั้งแต่ patch ที่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มอีกนะครับ ยังไม่มีเพิ่มเอเดนเข้ามาเอ้ยอโพเนียเข้ามาหลังจากอัปเดตทันทีนะครับ rate การันตีเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อย roll เพื่อการันตีตัวเขาหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับเซตอาวุธและซิกมาต้านะครับมาให้กาชาพร้อมกัน อาวุธซิกมาต้ากาชาการันตีอยู่ที่ ห้าสิบ ต่อ หนึ่ง ชิ้นนะครับ หรือคุณอยากจะเป็นแนว rate up นะครับ ก็มีให้กดด้วยเช่นกันนะครับครับแนว rate up ก็จะมีบ่อมาให้คุณสามารถเอาไปย่อยทิ้งได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบ เน้นเพิ่ม rate นะครับ ไม่เน้นการันตีมันก็มีทั้งสองตู้ให้คุณกดนะครับ อีเดนนะครับก็เป็นซิกมาต้าสาอ่าซิกมาต้าไอตัวละครสาย เอส พี สามารถกดได้เลยนะครับ ก็มีบัตรแจกใครมีบัตรแจกมีอะไรก็สามารถมากดได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะกดเนาะ ซิกมาต้าก็เข้ามาพร้อมกันนะครับ การันตีอาวุธแค่ห้าสิบ roll เท่านั้นนะครับสำหรับการการันตีอาวุธนะครับ ส่วนซิกมาต้าจะการันตีหรือไม่การันตีอันนี้ก็แล้วแต่ดวงจะพาไปนะฮะคุณจะได้ครบหรือไม่ครบจากตู้นี้ก็แล้วแต่โชคชะตาจะพาไปนะครับ แต่อาวุธเขาการันตีให้นะครับสำหรับใครที่จะหาจริงๆแค่อาวุธก็ก็โอเคแล้วนะก็เดี๋ยวซิกมาต้าไปสร้างเอานะครับผมโอเค อย่างสุดท้ายนะครับ patch หน้ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง หรือมีตัวละครไหนบ้าง ใน patch หน้าเขามีการประกาศตารางมาแล้วนะครับ ว่ามี ตัวละครอะไรจะเข้ามารีประจำ patch บ้างนะครับ อัปเดตเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ ตัวนี้เนาะโอเค ในอโพเนียจะมีการขายเลยทั้งหมด สาม สัปดาห์นะครับ ก็คือขายยาวตั้งแต่อัปเดต patch ยาวไปเลย สาม สัปดาห์ เพราะเพราะงั้นใครที่จะฟาร์มเพชรหรือเปิดอะไรนี่ก็ยิงยาวๆนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสอาวุธซิกมาต้าอยู่ครบนะครับ ตลอด สาม สัปดาห์ อีเดนนะครับอัปเดตอยู่ สอง สัปดาห์นะครับ หลังจาก สอง สัปดาห์เขาจะเอาตู้ออกนะครับ เพราะงั้นสำหรับอีเดนนี้อาจจะต้องรีบกดนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะกดเนาะเรื่องซิกมาต้ากับอาวุธตัวละคร อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่บางคนก็กดบางคนก็ไม่นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ตัวละครอื่นๆที่จะเข้ามาวนซ้ำใน patch หน้านะครับ หลังนะครับก็คือมี เอ่อซิลเวอร์วิงนะครับดูม้าแล้วก็ Herrscher of Flame หรือเคียนาไฟเข้ามาทั้ง สาม ตัวนะครับ สลับเข้ามาอาทิตย์ละตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาชาที่เอามาวนซ้ำแต่เราใครที่อยากจะหาตัวละครเข้า อันนี้บอกก่อนนะตัวละครเข้าอาวุธซิกมาต้าเขาจะเข้าด้วยนะครับ เพราะงั้นใครที่จะหาอาวุธซิกมาต้าหรือได้ตัวแล้วอาวุธไม่ครบก็เตรียมได้เลยนะครับ ตัวนี้ เนาะเอลนะครับที่จะเข้ามาวนนะครับก็ครับก็จะมีเข้ามา สี่ ตัวนะครับใน patch หน้าก็จะมี Water Age เอ่อเซรีนนะครับดูรันดัลแล้วก็ตัว ตัวน้องเนี่ยจำชื่อไม่ได้เคยี่ชื่ออ่านยากมากเลยเออเคยี่มั้งไม่รู้เวลาฟังพูดมันจะเคยี่อ่ะเออ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ของพิเศษนะครับที่จะเข้ามาประจำ patch นี้นะครับมีสามตู้ด้วยกันนะครับที่จะเข้ามา ยั่วยวนเงินในกระเป๋าของทุกท่านนะสำหรับใครที่ทนไม่ไหวอยากจะได้นะครับก็จะมีของเข้ามาวนอีกสามชิ้นชิ้นแรกนะครับ ชุดตัวละครของฟูกาเซียนนะครับชุด แต่งงานเขาเรียกกันชุดแบบนี้ว่าชุดแต่งงานนะครับเงื่อนไขการได้รับก็คือเป็นการกดกาชานะครับถ้าคุณกดครบสิบครั้งคุณจะได้ชุดแน่นอนนะครับจำนวนเพชรที่จะใช้อยู่ประมาณนะประมาณ เก้าพัน เพชรนะครับประมาณ เก้าพัน เพชรถ้าคุณแบบเอาการันตีนะครับประมาณ เก้าพัน เพชรกดฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้ก็มีเข้ามาวนให้สำหรับใครที่อยากได้ชุดนี้เหลือเกินนะครับก็รอได้เลยนะครับตัว Abyss Flower ก็มีวนแล้วก็ดูล่างกายภาพ S นะครับก็มีวนเช่นกันนะครับสำหรับตัวละครเนาะโอเคสรุปประจำ patch ห้าจุดเจ็ด ก็มีประมาณนี้รายการอัปเดตทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะเตรียมเพชรก็คุณสามารถเตรียมเพชรได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ครับไปฟาร์ม Abyss อี อาร์ หรืออะไรก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้
在这里，
ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุปห้าจุดเจ็ด
没有人会伤害你。
โอเค
请将身心交付于我，于痛苦中洗礼心智，醒觉吧，尽情悔悟，于消亡之时，此刻如黄金般闪耀。星光闪耀。该画上休止符了。